โยกขึ้นโยกลงให้เต็มกำลัง เป็นความได้เปรียบเชิงวิศวกรรม และการเอาชนะ friction หากท่านเลือกผิดมันก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องโรลเลอร์นะครับผมเพราะโรลเลอร์เนี่ยมีหน้าที่สำคัญมากในการรับน้ำหนักรถเกี่ยวทั้งคัน แล้วก็นำพารถเกี่ยวเคลื่อนที่ไปเกี่ยวข้าวตามที่ต่างๆที่เราตั้งใจนะครับผม ในรถหนึ่งคันเนี่ยจะประกอบด้วยโรลเลอร์ สิบถึงสิบสอง ลูกนะครับผม ในการทำงานที่หนักขนาดนี้ของลูกโรลเลอร์ เราจำเป็นต้องใช้โรลเลอร์ที่มีคุณภาพดี และมีความทนทานสูง เราจะมีเทคนิคง่ายๆในการเลือกซื้อโรลเลอร์ให้ได้คุณภาพคุ้มค่าเงิน และมีความทนทาน มาดูกันเลยครับ หนึ่ง รูปร่างหน้าตาและผิวพรรณนะครับโรลเลอร์ที่ดีขนาดความกว้างความยาวขนาดแกนเพลาจะต้องถูกต้องตามสเปคตามรุ่นที่ท่านต้องการนะครับผมเพราะโรลเลอร์มีหลายขนาดหากท่านเลือกผิดมันก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับสิ่งต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือผิวพรรณนะครับผิวพรรณจะต้องเรียบเนียนการประกอบที่สะอาดสะอ้านนะครับผมมันบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ของผู้ผลิตที่จะใช้วัสดุที่ดีในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมา สอง ดูที่ความแน่นหนึบนะครับผม เราดึงให้สุดแรงเลยครับโยกขึ้นโยกลงให้เต็มกำลังนะครับของดีจะต้องไม่กระดุกกระดิกให้เรารู้สึกได้แสดงว่าเทคนิคการประกอบของเขาดีนะครับผมการขึ้นรูปที่เยี่ยมยอดการกลึงที่สุดยอดนะครับผม สาม ความนิ่มนวลในการหมุนนะครับทดสอบโดยการจับเพลา ให้แน่นเต็มกำลังนะครับหมุนช้าๆ โรลเลอร์ที่ดีจะต้องหมุนด้วยความเรียบเนียนนะครับผมไม่ติดติดขัดขัดแสดงให้เห็นถึงการใช้ลูกปืนที่มีคุณภาพดีนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนภายในเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่คุณภาพสูงการหมุนจะเป็นไปด้วยความเรียบเนียนไม่ตะกุกตะกักให้เรารู้สึกได้ครับ สี่ ต้องเป็นโรลเลอร์ชนิดลูกปืนสองตลับเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าเป็นแบบติดรถมาแต่การใช้ลูกปืนสองตลับนะครับเป็นความได้เปรียบเชิงวิศวกรรมและการเอาชนะ friction นะครับผมนี่คือสี่เทคนิคนะครับผมในการเลือกซื้อโรลเลอร์คุณภาพสูงนะครับแต่ถ้าท่านยังไม่มั่นใจถามคนขายไปเลยครับผมว่ายี่ห้ออะไรเพราะยี่ห้อที่ดียี่ห้อที่มีชื่อเสียงนะครับผมยี่ห้อที่อยู่มานานเหล่านี้จะเป็นตัวการันตีได้ว่าเขาจะรักษาชื่อเสียงของเขาโดยการใช้วัสดุที่มีคุณภาพและประกอบโรลเลอร์ที่มีคุณภาพให้เราได้ใช้กันนะครับผมนี่คือสี่เคล็ดลับง่ายๆในการเลือกซื้อโรลเลอร์ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับผม